สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 63 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง 7 วันควรซื้ออะไร เพื่อที่จะได้เป็นเลขที่เฮง แต่ก่อนอื่นกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ ช่องนี้ให้ด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยก็แอด QR code ด้านนี้ ทั้ง2อย่างรบกวนทำให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครจะดูดวงยินดีเสมอค่ะ ก็โทรมาจองคิวกับแก้วได้ที่เบอร์เลขา ก็จะเป็นเบอร์ด้านมุมขวาล่างนะคะ ชื่อน้องเอ๋เป็นเลขาจะเป็นคนรับคิวให้คือเบอร์ 0636355512 ค่ะ อย่างที่แกบอกว่าเสี่ยงโชคทุกครั้งมันคือความเสี่ยง ฉะนั้นจะแทงหวยแทงอะไรให้อยู่ในเกณฑ์พอประมาณ อย่าละโมบโลภมากนะคะ ไม่จะได้ไม่มีปัญหาเสียใจทีหลัง แล้วก็อยากให้ทำใจให้สดชื่น อย่ากังวล เพราะไม่งั้นจะติดจะไม่ราบรื่นนะคะ แล้ว พรุ่งนี้วันหวยออกแล้วก็ใครที่ซื้อหวยในเว็บหวยดีเนาะก็เติมเงินกันล่วงหน้า อย่าไปเติมแล้วจะซื้อเลย เพราะว่าพรุ่งนี้คนคงแห่เติมกันเยอะ ถ้าคุณเติมก่อนคุณซื้อได้ก่อน ราคาตัวเลขบาง หวยบางตัวเนี่ย มันก็ยังไม่ลง เพราะว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้น่าจะลงเยอะหลายตัวเลย เพราะว่ามีเลขดังเยอะมาก อย่างเมื่อวานแก้วไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วแก้วก็ขอเรื่องหวยงวดพรุ่งนี้ แก้วเข้าใจว่าคิดว่าน่าจะเป็นเลขที่แก้วซื้อไว้นี่แหละนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 7 วันเนี่ยควรซื้ออะไรบ้าง มีอยู่ 2 วันที่ซื้อเหมือนกันก็คือวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนะคะ อาทิตย์กับพฤหัสในวันนี้ คุณต้องซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่รักค่ะ จะได้โชคจากคนรักคู่รักนะคะ ถามว่าเลขอะไร ก็คือถ้าใครมีคนรักคู่รัก ในกรณีที่มีกิ๊กหลายคนก็เลือกเอาของ คนที่คุณรักที่สุด นะ1คนแล้วมาซื้อเลขที่เกี่ยวกับเขาไม่ว่าจะเป็นวันอายุวันเดือนปีเกิดเบอร์มือถือได้เลย แต่ในกรณีที่คุณเป็นคนโสด คุณไม่มีแฟน หรือคุณเป็น single mom หรือเป็น single dad ก็ตามให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนที่คุณรักที่สุด บางครั้งคำว่ารักไม่ได้หมายถึงแค่คู่รักนะคะ อาจจะเป็นเหมือน อันดับแรกให้เลือกซื้อเชิงคู่รักก็คือแฟนเฟิร์นก่อน ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นเพื่อนแม่ตอนนี้คุณรู้สึกรักใครที่สุด ไว้ใจใครที่สุด อันนั้นก็ได้ค่ะ มาดูย้ำไปแล้วนะเมื่อกี้เลขเกี่ยวคนรักเป็นของคนวันอาทิตย์กับพฤหัสส่วนคนวันจันทร์ให้ซื้อวันที่มีความสุขที่สุด คุณลองนึกย้อนไปว่าวันไหนที่คุณมีความสุขที่สุดอาจเป็นวันแต่งงานวันรับปริญญาวันได้งานได้เงินครั้งแรกในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเลขที่มีความสุขที่สุดนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันอังคารได้ไพ่พระสุนางสุพรรณมัจฉาแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเพื่อนหรือคนรัก เพื่อนหรือคนรักคำว่าเพื่อนเนี่ยหมายถึงเป็นเพื่อนสนิทคนรักเนี่ยอาจจะเป็นแบบสมมติในกรณีที่ฉันไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ ค่อยไปซื้อเลขแฟนแทนเพราะบางคนที่มีแฟนมักจะไม่มีเพื่อน <laughs> ก็เลยใช้คำนี้ซื้อเลขเพื่อนสนิทจะเพศอะไรก็ได้จะหญิงก็ได้จะชายก็ได้ก่อนนะคะสำหรับคนวันอังคารถ้าไม่มีค่อยไปซื้อเลขแฟน ส่วนคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่พระเทพพฤหัสได้ไพ่หนุมานคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่หนุมานให้ซื้อเลขบัญชีย้ำนะคะเลขบัญชีสมุดเงินฝากที่มีเงินเข้าออกเยอะที่สุดในกรณีที่ คุณมีหลายบัญชีให้เลือกบัญชีที่มีเงินเข้าออกเยอะที่สุดนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่มีบัญชีเงินฝากล่ะให้ซื้อเลขเบอร์มือถือแทน ย้ำเพราะบางคนน่ะไม่มีสมุดบัญชีของตัวเอง ก็ให้ซื้อเบอร์มือถือนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ได้เทพพฤหัส นะคะไพ่พระฤาษีแนะนำว่าวันนี้ให้คุณซื้อเลขทะเบียนรถ นะคะคนเกิดวันศุกร์ให้ซื้อเลขทะเบียนรถปกติไพ่ใบนี้มันหมายถึงการศึกษาแต่มันก็หมายถึงการเดินทางด้วยพอมันเป็นวันศุกร์เหมือนกันใบนี้มีความหมายถึงซื้อเลขการเดินทางการท่องเที่ยวคุณจะมีโชคเลขทะเบียนรถ2ตัวท้าย3ตัวท้ายหรือจะเอาเลขมาบวกรวมกันก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ได้พระพรหมฤาษีให้ซื้อเลขพ่อหรือผู้มีพระคุณที่เป็นผู้ชาย นะคะจะเป็นเบอร์มือถืออายุหรือเลขที่ท่านชอบก็ได้เช่นกันสำหรับคนวันเสาร์นะคะ เห็นไหมจบละเร็วๆพอดีแก้วแพ้แสงเลยวันนี้เลยหลับตาเยอะก็วันนี้ลาไปก่อนขอให้วันนี้ทุกคนรวยรวยหวยหุ้นนะคะส่วนพรุ่งนี้ก็รวยรวยหวยรัฐบาลค่ะสวัสดีค่ะ